สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลิ่นไทยนะคะ จะพา home tour ดอกไม้หอมในบ้านนะคะ ซึ่งณตอนนี้เป็นหน้าฝนนะคะ มันอาจจะไม่ค่อยมีดอกให้เห็น ก็เลยอยากให้เพื่อนๆไปดูในช่วงที่มันไม่ค่อยมีดอก แต่รับรองว่าใบ แน่นแน่นอน เดี๋ยววันนี้ไป home tour ที่บ้านของหนิงกลิ่นไทยกันค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเริ่มจากหลังบ้านเลยหลังบ้านนะคะ ของหนิงก็จะปลูกเป็นขนุนนะคะ ขนุนเนี่ยลูกกินได้นะคะ ใบกินได้นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถเอาใบแบบนี้นะคะ ไปทอดนะคะ ไปทอดได้เลย รสชาติมันจะแบบว่ามันๆนะคะ กินได้นะคะ ทุกคน และต้นนี้นะคะคลื่นคลึ้มดกมากเลยนะคะ ตอนนี้คือสาวน้อยเริงระบำดอกเขาเป็นสีขาวนะคะ แต่ตอนนี้ ดอกหายหมดแล้วนี่ ดอกหายหมดแล้ว นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นแบบดกๆเลย เพราะว่า ตอนนี้หน้าฝนนะคะ แล้วเมล็ดเขาเดี๋ยวเขาก็จะร่วงลงไป ฝรั่งนะคะ ทุกคนเอาไปบด นะคะ เอาใบอย่างนี้นะคะ ไปขยี้ขยี้บดแปรงฟันได้เลยนะคะ แบบนี้ดับกลิ่นปากนะคะ เลมอนไม่ใช่ อันนี้คืออะไรนะ มันเบอรี่นะคะ หรือว่าลูกหม่อน ใบกินได้นี่กินได้หมดเลย ใบเอาไปทอดกินได้นะคะ แต่ อร่อยกว่าขนุนด้วยนะคะ ใบเขาคือไม่แข็ง ก็อันนี้กินได้นะคะ เอาไปทอดกินทั้งใบแบบนี้ หรือว่าเอาไปหั่นซอยๆนะคะ กินกับลาบกินกับส้มตำได้เลยแล้วลูกของมันเบอรี่ก็อันนี้ดีมากเลยนะคะ อันนี้คือต้นรักแรกพบนะคะ ดอกไม่มีอีกแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมานะคะ นี่คือต้นรักแรกพบเขาจะโตได้ประมาณนี้เลยนะคะ คือโตท่วมหัวเราได้เลยนะคะ ถ้าตอนแรกๆเพื่อนๆนะเลี้ยงแบบกิ่งเดี่ยวขึ้นไปนะคะ เขาจะขึ้นเป็นไม้ยืนต้นได้เลย อันนี้ชมพู่ของที่บ้านนะคะ ปีนี้ไม่ได้กินเลยเพราะว่าไม่ทันห่อ ชมพู่เนี่ยไม่ห่อไม่ได้กินแน่นอน มะละกอใบเอาไปทำอีโคปินได้นะจ๊ะทุกคนบอกเลย นี่คือโสมไทยค่ะทุกคนโสมไทยเขาจะมีดอกสีชมพู ดอกสีชมพูไปไหน ดอกสีชมพูช่วงนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีแต่ทุกคนนี่สามารถเด็ดอย่างนี้นะ กินได้เลยเด็ดยอดกินใบสดๆอย่างนี้ได้เลยนะคะโสมไทยแล้วรากของเขานะคะ ก็จะให้คุณสมบัติอ่ะ คล้ายๆโสมของเมืองจีนเลยทุกคนนี่อันนี้หนิงปลูกไว้ สามารถที่จะแบบเนี่ยอย่างเงี้ยถอนได้แล้วนะถอนเอารากมาต้มกินได้แล้วนะคะ เอารากมาต้มทำแกงส้มทำอะไรกินได้แล้วนะจ๊ะเนี่ยคือโสมไทยนะคะ อันนี้ทองอุไรค่ะให้ดอกสีเหลืองๆเห็นไหมช่วงเนี้ยขนาดทองอุไรยังไม่ออกดอกให้ฉันเลยนะคะฝนชะนะคะไปหมดเลยนะคะดอกเอาไปทอดกินได้ทำยำได้นะจ๊ะทุกคนชงชาได้นะคะนี่เลยไม้หอมของเรานะคะอันนี้คืออู้ฟู่มากดอกราชาวดีค่ะทุกคนนี่คือราชาวดีโดนฝนชะไปหมดแล้วนะคะหนิงไม่ทันได้เก็บ เนี่ยเห็นไหมแมลงยังชอบอ่ะ เนี่ยไม่ทันได้เก็บคือว่าเขาร่วงหมดแล้วนะคะข้างล่างเนี่ยหนิงปลูกชิงจูไฉ่ไว้ด้วยนะ นี่โอ้โห ต้นใหญ่เลยจิงจูไฉ่ จิงจูไฉ่ทำแกงจืดได้แล้วนะคะแล้วก็ มี อันนี้อะไรนะช่วงโควิดดังมากๆฟ้าทะลายโจรนะคะฟ้าทะลายโจรอ่ะขึ้นง่ายมาก อันนี้มะม่วงใหญ่โตมโหฬาร มะยมค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าใบมะยมนะ ทำมาเป็นสารสกัดนะมันจะดีต่อร่างมันจะดีต่อผิวหน้าด้วยนะใบมะยมนะคะทุกคน ที่บ้านปลูกเยอะไหมอันนี้พุทธซ้อนดอกยังไม่มาอีกแล้วนะจ๊ะพุทธซ้อน ไปค่ะไปกันต่อเดี๋ยวเราจะอยู่ในบ้านนี่แหละ อันนี้เป็นดอกไม้อันนี้เป็นดอกไม้แบบเมืองนอกนะคะชื่ออะไรอันนี้ไม่รู้เพราะว่า ข้างบ้านให้มานะคะอันนี้เป็นม่วงมงคลเห็นไหมมันไปหมดแล้ว อันนี้มาปลูกใหม่เลยนะคะจำปีจำปาอันนี้นะคะจำปีจำปา อีกหน่อยนะคะก็จะมีน้ำหอมให้ทุกคน ได้ใช้นะคะจากต้นไม้ที่บ้านของหนิงเอง นี่คือแก้วพวงดวงใจที่มันกลายแล้วนะคะเขาว่าปลูกหนิงอะปลูกด้วยเมล็ดนะคะปลูกด้วยเมล็ดแล้วมันกลายมันจะไม่ออกดกเท่าไหร่นะคะแต่ว่ากลิ่นหอมเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นพุทธเหมือนกันนะคะพุทธ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพุทธอะไรอ่ะมันคนละอันนึงกับพุทธอันนู้นนะคะ ดอกพุทธ อันนี้ก็ดอกแก้วเหมือนกันนี่เลยบีชอปซื้อมาใหม่ค่ะทุกคนบีชอปเดี๋ยวจะปลูกให้เต็ม กำแพงบ้านตรงนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นแก้วเหมือนกัน นี่ซื้อมะลิจันทบูรณ์มาค่ะดอกหอมจัดนะคะทุกคนมะลิจันทบูรณ์อันนี้ได้มาต้นละ120ก็ไม่ถูกนะคะมะลิลาแบบดอกชั้นเดียวเนี่ยนี่ อย่างต้นนี้นะคะอันนี้มะลิแบบดอกกลีบชั้นเดียวแบบเนี้ยไม่แพงนะคะแต่น้องจะเลื้อยนะ น้องจะเลื้อยคือถ้าขึ้น ใหญ่แล้วค่ะเขาก็จะไหลไปเรื่อยเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยค่ะมันก็จะแบบแผ่ไปเรื่อยอะค่ะแผ่ไปเรื่อยไม่เรียกว่าเลื้อยเนาะคือแบบพุ่มมันจะขยายไปเรื่อยอะค่ะนะคะถ้าอยากให้ต้นมันอยู่ในฟอร์มดีๆก็สามารถตัดแต่งกิ่งเขาได้ อุ้ยอันนี้โดนแดดเฉาเลยเดี๋ยวเอาเข้าที่ร่มก่อนนะคะ นี่เห็นไหมเราปลูกเตยเองนี่เตยหอมนะคะเตยหอม นี่อันนี้เราก็รอลูกกินอยู่นะคะ อันนี้เป็นเพกาต้นเตี้ยนี่เพกาต้นเตี้ยสามารถปลูกในกระถางได้นะคะรอฝักอยู่อันนี้เป็นจำปีจำปีต้นใหญ่เมื่อกี้จำปีต้นแคะนะคะจะมีจำปีต้นใหญ่เนี่ยก็ปลูกในวงซีเมนต์ <laughs> รอว่าเขาจะขึ้นตรงนี้ได้ อันนี้เป็นมะนาวมะนาวใช้ใบใช้ลูกนะคะในการทำน้ำหอมน้ำปรุงได้นะคะ นี่อันนี้เป็น ดอกไม้กินได้นะคะชื่อว่าผีเสื้อแสนสวยดอกกำลังจะออกแล้วนี่อันนี้กำลังจะออกแล้วนะคะ และนี่คือเมเปิลนี่เมเปิลนะคะ เมเปิลชบาเมเปิลชบาเมเปิลดอกสีแดงใบกินได้ให้รสเปรี้ยว <laughs> ให้รสเปรี้ยวนะคะแล้วก็ดอกสวยนะแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ออกดอก แต่เขาออกเมล็ดมาแล้วเดี๋ยวมันก็ จะเติบโตต่อไปนะคะ เราไปกันเรื่อยๆอันนี้เขาขึ้นเองนะทุกคนอันนี้เขาเรียกว่ามะแว้งนก นี่มะแว้งนกขึ้นเองอันนี้ขึ้นเองนะคะทำอะไรได้บ้างหนิงยังไม่รู้เหมือนกันนี่เขียวเสวยค่ะทุกคนเขียวเสวย นี้เยอะเลยนะคะเดี๋ยวมาดูตรงต้นของ คุณตาสะเดาเนี่ยมีต้นไม้เยอะมากนะคะ อันนี้คือต้นกะละเวกค่ะทุกคนกะละเวกใช่ไหม ใช่อันนี้คือกะละเวกนะคะจะเลื้อยอันนี้รอเลื้อยอยู่นะคะรอเลื้อยอยู่ อันนี้เป็นต้นกำยานนะคะอันนี้รอลงกระถางอันนี้มดยอบเดี๋ยวจะมาทำรายละเอียดให้อีกคลิปหนึ่งนะคะมดยอบ มดยอบก็เป็นสมุนไพรโบราณส่วนอันนี้เป็นพวงชมพูมีสีขาวกับสีแดงดอกยังไม่ออกเลยค่ะทุกคน อันนี้กุหลาบนะคะอันนี้กุหลาบหลากหลายสายพันธุ์นะคะกุหลาบหลากหลายสายพันธุ์ช่วงนี้นี่เห็นไหมหนิงตัดเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ ตัดยอดนะคะเขาจะแทงยอดใหม่ออกมาแบบนี้นี่แม้นี่เริ่มแทงยอดใหม่กันหมดแล้วนะคะทุกคนช่วงนี้หน้าฝนนะ ไม่ต้องให้เขาออกดอกมากนะคะตัดยอดเลยค่ะ และตรงนี้ของหนิงนะคะก็เป็นอะไรนะเป็นสายน้ำผึ้งนะคะเดี๋ยวหาดอกให้เพื่อนๆดู มีดอกออกบ้างหรือยังเมื่อก่อนนี้มีดอกออกมาแล้วนะคะ หอมมากเพื่อนๆเอาไปทำชาได้ช่วงที่มีโควิดนะคะดื่มตัวนี้สามารถฆ่าเชื้อในร่างกายได้นะคะ ดอกสายน้ำผึ้ง ช่วงนี้ยังไม่ออกดอกให้เห็นนะโอเค เดี๋ยวไปดูกุหลาบโทรมๆของบ้านหนิงหน่อย อันนี้คือกุหลาบ3 ปีแล้วนะคะมันเริ่มโทรมแล้วอ่ะมันเริ่มโทรมมากๆมากๆเลย นะคะแต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้พุทธเศรษฐีนะทุกคนนี่คือพุทธเศรษฐีกำลังจะออกดอกดอกหอมฟุ้งกระจายมากบอกเลยพุทธเศรษฐีอะค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมะนาวไร้เมล็ดของบ้านดิฉันค่ะ มะนาวไร้เมล็ดไร้เมล็ดจริงๆทุกคนอันนี้ต้นนี้แบบประคบประหงมมากเลยเพราะว่าไม่ค่อยโต นี่ส่วนอันนี้นะคะดอกไม่มีมา ที่ถ่ายคลิปนี้ไว้อะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบกับช่วงที่ดอกมันฟูสะพรั่งนะคะทุกคน อันนี้คือต้นนี้คือพุดน้ำบุตรออกดอกทีเหลืองทั้งต้นและดอกหอมมากหอมจนเกือบฉุนแต่ก็คือเนี่ยมันกำลังจะเนี่ยมันแทงแล้วนะคะอีกประมาณ2สัปดาห์ทุกคนอีกประมาณ2สัปดาห์ตรงนี้จะเหลืองสะพรั่งเลยเดี๋ยวหนิง จะมาถ่ายทำให้ชมใหม่ อันนี้เป็นบีชอปนะคะทุกคนหนิงพยายามให้เขาขึ้นซุ้ม นี่คือน้องบีชอปของเราเราก็พยายามให้เขาขึ้นซุ้มแต่ตอนนี้โดนแย่ง ด้วยเนี่ย ฟักโดนแย่งด้วยฟัก เอาทุกคนดูฟักขึ้นซุ้มแทนนะคะฟักขึ้นซุ้มแทนมันโดนแย่งด้วยฟักแต่ว่าซุ้มที่ฉันจะพังนะคะเพราะว่าเขาหนักมากนะฟักหนักมากเลยนะโซนนี้ก็จะเป็น ต้นมะนาวนะคะต้นมะนาวของที่บ้าน เนี่ยเสียดายมากเลยทุกคน กุหลาบช่อนี้ของดิฉันเก็บมาหมักดอกไม้เก็บมาหมักน้ำหอมไม่ทันนะคะ กุหลาบช่อนี้ของดิฉันเก็บมาหมักน้ำหอมไม่ทันฝนก็หน่ำมาก 2-3 วันนี้นะคะเดี๋ยวแบบนี้ต้องตัดเลยตัดสักประมาณนี้เลยอ่ะ ตัดชึบประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ นะคะอันนี้เป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้หนิงจำไม่ได้แต่ว่าดอกหอมเหมือนกันดอกหอมอ่อนๆสามารถเอามาหมักทำน้ำหอมได้นู่นตรงนู้นก็มีอยู่นะคะบิชอป เราซูมได้ไหมสามารถซูมได้ปะ นู่นตรงนู้นก็บิชอปนะคะเดี๋ยวอันนั้นต้องเก็บแล้วเอาไปหมักได้แล้ว ข้างล่างก็จะมีดอกไม้ทานได้นะคะชื่อ พระจันทร์ฉาย ที่บ้านหนิงก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะทุกคน วันนี้ก็พา home tour นะคะเป็น garden tour garden home tour ที่บ้านนะคะก็จริงๆก็จะมีเยอะกว่านี้อีกครึ่งหนึ่ง นะคะแต่ว่าครึ่งหนึ่งนั้นก็จะไม่มีอะไรละเป็นห้องเอาไว้เก็บของนะคะก็เห็นไหมอันนี้พื้นที่ของบ้านหนิงประมาณ150ตารางวาแล้วก็ตอนที่มาอยู่บ้านเนี่ยคุณสามีกับคุณแม่คุณยายเนี่ย ไม่ชอบการปลูกต้นไม้เขาก็ให้พื้นที่1 เมตรรอบบ้านดิฉันก็ปลูก1 เมตรรอบบ้าน <laughs> แล้วก็กระจายมาถึงกระถางกระจายมาถึงล้อมรั้วจริงๆมีโซนบ่อที่เป็นบ่ออิฐในการ ปลูกไม้ผักนะคะแบบผักกินใบผักระยะสั้นเอาไว้กินด้วยนะเมื่อกี้ให้ชมแบบเล็กๆนะคะตอนนี้ก็ปลูกจำปีตรงหัวบ่อไปแล้ว นะคะก็เป็นความสุขเล็กๆนะคะ ในการปลูกต้นไม้ดอกไม้นะคะ ส่วนใหญ่ในบ้านนี่เป็นดอกไม้หอม แล้วก็ทุกอย่างอ่ะสามารถนำมาทำประโยชน์ได้หมดเลยนำมาทำน้ำหอมได้เอามากินได้หมดเลย แล้วยังถ้าจะเป็นไอเดียสำหรับบ้านของทุกท่านนะคะ ก็ในการปลูกต้นไม้นะคะหนึ่งเนี่ย1 เมตรรอบบ้าน แล้วก็ต้นกระถางกระจายรอบบ้านเหมือนกัน แล้วเราก็ ปลูกต้นไม้มาประมาณแบบเกือบ4 ปีแล้วกับการย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ แล้วก็ก่อกำเนิดเป็นกลิ่นไทยนะคะ จากการที่เราชอบดอกไม้หอมซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ไม้กินได้เราก็มีแต่ว่าเราปลูกดอกไม้อะเยอะ แต่ดอกไม้เนี่ย ถ้าเราไม่อยู่บ้านมันจะดูแลยากมาก ดอกไม้ต้องให้ความสำคัญ แล้วก็อยู่ใกล้ชิดเขานิดนึงเขาถึงจะออกดอกให้เราชมนะคะ ดอกไม้เนี่ยออกหน้าที่ออกดอก เยอะที่สุดจะเป็นหน้าร้อนรองลงมาคือหน้าหนาวสำหรับไม้เมืองหนาวนะคะ ก็จะออกหน้านั้นเยอะหน่อย ส่วนหน้าฝนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ต้นไม้อะพักต้นนะคะ ก็ตัดแต่งดูแลต้นไม้ ตัดเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ออกมาเหมือนเป็นการทำสาวเหมือนกัน ตัดเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ออกมา ช่วงหน้าหนาวอ่ะเขาจะได้ออกดอก พันธุ์ไหนที่ออกหน้าร้อนเขาก็จะได้แบบมีแรงในการออกดอกให้เรามากขึ้น วันนี้ก็พานะคะ home tour ที่บ้านดูดอกไม้ใบไม้นะคะ ดอกไม้หอมที่บ้านให้เพื่อนๆลองเป็นไอเดียว่าเฮ้ยถ้าที่บ้านของทุกคนไม่มีพื้นที่มากมายอ่ะก็สามารถปลูกรอบบ้านแบบนี้ได้นะหนึ่งก็หนาแน่นเลยนะคะ ตอนนี้ไม่สามารถจะ <laughs> ปลูกอะไรได้อีกแล้ว นอกจากลงกระถางวันนี้ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกลิ่นไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ